หลังบ้านลุง เดินสายไฟใช่ไหมแอดเสือ
ครับ
แม่นบอ
ต่อไปหลังบ้านลุงครับผม
ต่อไฟหลังบ้านลุงนะคะ
อยู่นี่หมดแล้วนะครับโอ้อันนี้หนักอะไรอ่ะอ๋อหนักสายไฟ
หนักสายไฟ
มันจะสว่างไปถึงดาวอังคารไหมเนี่ยต่อเสร็จเนี่ย นี่นะฮะทุกคน นี่นะครับ
โอ้หนึ่งพันไลค์ ตอนนี้เรามาอยู่หลังบ้านลุงนะคะ เอฟ ซี เรามาอยู่หลังบ้านลุง ตอนนี้ก็รอหมู่คณะนะคะ รอหมู่คณะก่อนนะคะ ที่จะ
โบส
ทำการต่อสายไฟนะคะ
ภารกิจ
นี่ นี่นะคะ
หลังบ้านลุงพล ภารกิจหลังบ้านลุงพล เอ๊ะได้ยินเสียงใครดังออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะเดี๋ยวจะปีนดูทุกคน เดี๋ยวจะปีนดูนะครับ เดี๋ยวพาไปปีนดูเลยไหม อยากปีนมากตอนนี้นะครับ
เอฟ ซี ไปแอบดูหน่อยสิ
เพื่อนขึ้นมาคนนี้เลย ไปปีนดูปีนดูดีกว่า
อืม นั่นแหละพี่ยิ่งไม่เห็นเลย อ่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ
ทำอะไรกันครับปูกระเบื้องครับปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องห้องน้ำกับไอ้ปูกระเบื้องห้องครัวนะครับห้องครัวก็เสร็จแล้วยาแนวเรียบร้อยแล้ว
ทำอะไรหลังบ้านลุงพลทุกคนอืม
นี่นะคะ เพราะว่า คือเรามองไม่เห็นหรอก เพราะว่าเราอยู่ด้านนอก ด้านในก็มีคนช่วยเยอะแล้วนะคะ เราก็ อยู่ด้านนอกกันนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปแอบดูนะ ฝากติดตามช่องเสือพมาด้วยนะครับ
คิดว่าเห็นบ่ยืนตรงนั้น
เห็นเห็น ต้องเห็นดิต้องเห็นต้องเห็น พาไปปีนดูเลย อ่านะครับ
อยู่นี่ที่รักจ๋า นี่นะคะ เรา มาดูเขาทำงาน ต่อสายไฟ ต่อสายไฟ
เอาแบบนี้อันดับเนี้ย
อันดับแรกต่อซะก่อน ต่อ
ต่อตรงไหนอีก
แล้วแล้วกล้องไทยบ้านนอกอยู่ไหน
อันไทยบ้านนอกต่อไปตรงไหนนี่
กล้องไทยบ้านนอกอยู่ไหน
มันอยู่กับนายไปใส่แล้วนายมาแล้ว
เอ๊ะไม้นี่ทำไมมันตรงมาอย่างนี้นะเราก็ไม่เคยดูเนาะมันตรงมา
เอา เราต้อง
ไม่คิดว่า
อย่างนี้วะ
ต่อซะก่อนต่อแล้ว
จะบีบน้ำน้อย
ไม่กูว่าเป็นกล้าบีบแล้วน้องกูจะเปรี้ยวไป
ค่อยไปตัดไม้ มา
โอ้หนูว่าจะ
มาเอาไปตามแนวมันนะนะ
ไม่เอาปลาหมึกหนูไม่คิด
มันมีกุ้งอยู่สี่ตัวใส่ไปเคี้ยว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 หุ้ย
ต่อให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตัดไม้
อันดับแรกต้องเอา ต้องเอากรรไกรกับคัตเตอร์
คอยมีครีมแล้ว
ที่มีแล้วเนาะ
อ่า
เอากรรไกรกับคัตเตอร์
เดี๋ยว เอามาทำเลย
จะเอาที่ไหน
อ้าวต้นไม้นี่หายไปไหน
เอามาตัดสายไฟ
ไม่ต้องครีมเลย ครีมทั้งตัดทั้ง
เออเอาเอา
ปอกได้หมดเลย
นี่อันดับแรกอันต่อต่อเจ้านี้ไปก่อนนะ
เอาแค่เอา
ต่อยังไงนะ
สีไทย
ต่อต่อฮะ
ง่อยปากบอกเขาเอามีดมาให้ บอกเขานี่
เออ
เออง่อยง่อยไปเดี๋ยวคอยขึ้นเลยสดก่อนเข้านึง เอาจังหวะปีนกำแพงไหม เดี๋ยวมันจะบรรดามาไหม โอ้ยขอเอาโทรศัพท์เครื่องพิษมาคอยไปเปลี่ยนกันนะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล พี่น้องครับขอมีดหน่อยครับ โยโย่อย่าโยนมาได้ มีดมีดเอามาตัดสายไฟนะลืมเอามา อย่าโยนมาเด้อ ห้ามโยนโดยเด็ดขาดเด้อ โว้ยสั่งว่า ทางไหนบ้านี่ ได้ได้แล้วไอ้ได้เอาตัวนี้ซะก่อน ครับมันได้ซื้อมาแล้วนะ ครับครับ ครับ
เอา
โอ้ โหแม่บอกเกรงใจเลยเนาะ
โอ้ย ภารกิจส่งของข้ามรั้วจบลงแล้ว นะต่อไปก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมไปไหนกันหมดไม่มีใครมา สงสัยขึ้นไลฟ์ผิดจะขึ้นใหม่ดีกว่านะครับ
ไม่มีใครมาหา
อ้าว หายกันหมดเลยนะครับ นะคุณ
นี่เตรียมสายไฟเรียบร้อยแล้วจะทำการต่อสายไฟเดินหลังบ้านลุงนะคะ
อัมพรนะแอดน้อยนะขอบคุณครับต่อไฟต่อไฟครับต่อไฟครับ
ไปกันหมดแล้วใครจะเป็นรปภคืนคะอ๋อมีแม่คำสา น้องรักยิ้มนะคะพี่วิภาวี
แป๊บนึง
ได้ได้ได้ เฮ็ดให้เฮ็ดยังไง
ตกใจ
พี่วิภาวีจ้ารักยิ้มนะคะสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนาทีนึงก่อนนายเอ้ย
กำลังทำอะไรครับ
ขอบคุณพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณท่านทุกท่านที่ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมายามมาให้กำลังอกกำลังใจ
เอาตกลงทำอะไรคะ อ๋อมาตรง
ตอนนี้กำลัง
สวัสดีท่าน
ไม้ไผ่
จะต่อไฟครับ
ครับ อยู่หลังบ้านลุงนะครับ
บริเวณหลังบ้านของคุณลุงนะครับส่วนบริเวณด้านในเพิ่นกำลังปูกระเบื้องอยู่ครับผม
ตอนนี้อยู่หลังบ้านคุณลุงนะครับผม มาช่วยกันต่อไฟ
ตอนนี้เขาก็ต่อไฟเพื่อความสว่างนะครับเพื่อความ
เพื่อความสว่างไสว
แมนครับผมเพื่อ
เจิดจ้า
<coughs> แมนครับ เพื่อความสะดวกนะ
อันถอดถอดไฟ
เพื่อความสะดวกเวลาเรา
เออเพราะเบิ่ง
เลยมัน
เดินเนาะ
คน
ฮะ
กลางคืน
ไม่ใช่จับไปเลยสั้นเด็กๆอยู่นะ
อันอันถอดไฟหรือยังถอดปลั๊กไฟออกหรือยัง
เออ
ถอดปลั๊กไฟออกหรือยัง
ยังไม่ได้ถอดไหน
<laughs> อันอันไทยบ้านนอกบอกว่ายังไม่ได้ถอดได้
เอานาย นายโพธิรู้ยังว่าไทยบ้านนอกยังไม่ถอดปลั๊กไฟ
อ่าไม่เป็นไรครับผมผมเป็นคน
ไฟแรงสูงอยู่แล้ว
ปัก
เอาละมีดไปด้วยไหมนี่
อืมถือไปด้วยเออ ถืออุปกรณ์อันนี้ไปนำเออ
คือเราอยู่นอกรั้วบ้านลุงนะครับตอนนี้นะแต่ว่า
อันอันไทยบ้านนอกวันนี้พี่ไม่ขอปวดขุดนะเพราะว่าวันนี้
เราได้ยินแต่เสียงชิดปากแปร
ได้ได้ได้เอาเอาที่เอ้ยสะดวกเลยไม่เป็นไรพี่
พี่ปวดหลังมากไม่หรอกพี่ พี่ปวดหลังตั้งแต่เมื่อวาน
เออพี่เอาแบบไหนก็แบบนั้นล่ะ
นั่นแหละ วันนี้ขอตัวเด้อ แต่จะช่วยถือของอยู่ อาถืออะไรไปบ้าง
อันนี้เอาให้ก่อน
ไม่เอาไปเผื่อบอก
เอา
ไม่เอามีดไปเผื่อบอก
บอกบอกยังไม่เอา ต้องเอาตัวนี้ตัวสำคัญ
ได้ยินแต่เสียงชิดปากแปรตอนนี้นะ
อันไปตัดไม้เลยไป
นี่นะคะเราก็เดินไปหลังบ้านกันนะคะ
ชิดปากแปรเบาๆหน่อยแอบดูชิดปากแปรสิทำอะไรทำไมเสียงดังฮะ
เป็นขั้นเป็นตอนไป
ครับผม ครับครับครับ
เบิ่งน้ำกัน
ครับผมครับครับ
กันเฮียกันแล้วมันบ่ม่วน
อ่าครับผมครับครับ ไป
ใส่ตัวนี้มาบัด เดี๋ยวห้อยกระเป๋าไว้ก่อน
ได้ยินแต่เสียงชิดปากแปรนะ อยู่หลังรั้วบ้านลุงนะครับตอนนี้นะ
อันพี่น้องจื้อน้ำไม่ได้กระเป๋าอยู่นี่เด้อนี่จะหาลืมเด้อ
พี่แอน
คุณย่า
พี่ปล่อยเลยก็ได้
เออกระเป๋าไทยบ้านนอกอยู่นี่เด้อจื้อซ้อยแน่
เอาอยู่ตีนเจ้ามา บอกว่าบอกว่าอันคิมนะคิมคิมอยู่ตีนเจ้านะเย็บแล้วนะ
ลืมง่ายเลยนะ
เหยียบแล้ว
เออ
โอเคแล้วบ่ ใส่อันพันเท่านี้เถอะพันใส่ไฟหน่อย
เออโอ้ขอบคุณละ
ลงไหม
จับนี่เออเออเอาบัดนี้
มันสิดีขี้เล่
เออเอามันจะสะดวกแล้วบัดนี้
อย่าปล่อยนะคุณย่าเลยงานเข้าเลยคุณย่า
โอ้ยได้ยินแต่เสียงชิดปากแปรนะครับผม
ดีดปาก ปากไม่เจอเลย
ได้ยินแต่เสียงพี่ชิดนะฮะไม่รู้เขาทำอะไรอยู่หลังบ้านนะครับ
ถ้ายาปล่อยนี่โป๊กับปากแค่บ้านนอกแต่สิได้คิดปังนะใน้เนาะ
โอ ยแม่นแท้เลย
โอ้ยค่อยว่าอาจจะได้
อืม
อาจจะแสนวิว
เมื่อวานนี่สงสัยงูว่ามานี่นะ
ไม่
ได้หูนะบ่
อืม
คือค่อยจังลืมเลยที่จังบอกมามาเว่าอีก
อ๋อ
ค่อยแห้งยาน
ไม่รู้ว่ามันมันน่าจะอยู่ในกองนะถ้าไม่งั้นมันก็อาจ
เอานายโพธิกลัวเหรอ
ฮะ
จะออกมา
มาไม่ได้
นายโพธิกลัว
ตรงนี้แหละ
แต่แล้วมันมีรอยขึ้นไปถึงมัน
งูเหรอ
เอาผู้ใดบ่ยานงูเดี๋ยวนี้
ไม่ล้ม
อ้าวจริงเหรอ
เอาใครบ้างไม่กลัวงูขนาดป้าก็ยังโดดดังๆอยู่
อ่าป้าก็ยังโดดดอง
ไม่เราไม่กลัว
เจ้าไม่กลัวงูบ่
อ๋อมันมีคัตเตอร์อยู่นะใน
เราไม่กลัวอะไรเลย
นี่เนี่ย
เออมีคัตเตอร์อยู่เนี่ยนี่คัตเตอร์นี่เออเนี่ย
เราเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรสักอย่างเลยเป็นคนแปลกหรือเปล่าไม่รู้
อืม
จะไม่กลัวเลยบอก
อืม
เสือมอบมอบมอบให้เสือดูดูกล้องให้ทุกคนเนอะ
เออดีมากเออ
มอบมอบให้เสือเพราะว่า
เฉพาะกล้องนี้ก็
สาม
ก็ถ่ายคลิปไปด้วย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ถือไม่ไหวหรอกเด้อ
มื้อนี้ยัง
เก้ากล้องสิบกล้อง
มื้อนี้ยังไม่ได้จะคลิปเลยมื้อนี้นะ
บอก
แม่นอะไร
ป้าไปซื้อสายไฟนี่ก็ไม่ได้
งานเริ่มห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะคุณนงรักบอกมาสวัสดีคุณนงรัก
ป้ามา
เดี๋ยวยังไม่ได้อาบ
คุณดวงเดือน
ป้า
น้ำ
คุณสุภรัตน์คุณสุดารัตน์สวัสดีครับผม
ไปยังโทรหาไทยบ้านนอกไทยบ้านนอกจะไปเห็นอยู่มือเสานี่
คุณพรสายทิพย์สวัสดีค่ะมากดให้กำลังใจไทยบ้านนอกแล้วนะฮะ
ท่านที่ผ่านไปไหว
คุณมาลีนีรับชมโฆษณาอยู่นะแอดมินสองฮ่องกงสวัสดีครับ
หนีบมือคอย
คุณวัชรพรสวัสดีครับนะ
มาได้ไหมนี่
คุณเน็กสวัสดีครับผมเกอร์เนอร์ไทยแลนด์ชาแนลสวัสดีครับแอดมิ
จับจับจับ
โอ้หมดสมกัด
นเกอร์เนอร์ไทยแลนด์ชาแนลนะครับผมคุณวันนี้ไม่เหมือนวันวานคุณเทียมจันทร์คุณสุภารัตน์นะครับ แอดมินสันติกานะสวัสดีครับ
เสียงพ่อเนาะเสือเนาะ
อ่านครบแล้วนะฮะอันนี้ช่องใครครับเฟื่องบุญชูบ่
ช่องเฟื่องบุญช
เสือนี่
เห็นูเสือตั้งแต่
เออ
เหยียบลงไปกรุงเทพย่าไปรักค้ากับป้าแตน
ช่องเฟื่องบุญชูนะฮะสวัสดีครับผม คุณเทียมจันทร์นะกระโดดมาแล้วนะฮะขอบคุณครับแอดรักยิ้มนะพี่เฟื่องระวังงู
ไปนั่งกินข้าวเสือก็ไปนั่งอยู่ก็ไม่มีใครเสือต้นนั้นนะน้อย
ชนเบื่อเมื่อวาน อันนี้ช่องไหนเนี่ย
หอยขึ้นหนีบคักแท้เลยนี่
นายโพธิบ่อนี้
นายมั้ง
ของนายโพธินะคุณประสิทธิ์คุณสิริ
เอาได้ละ
พัญญานะฮะคุณสิริกัญญาคุณรวยรวยชาแนลนะสวัสดีครับผมนะขอบคุณนะครับ
เอาเอาพันละพันพันเกี้ยวใส่เราเอามัดซื้อน้ำกันเลยเออ
คุณสมศรีคุณดวงผันนะฮะ
ดึงดึงนะมีแม่นเกี้ยวซื่อๆดึงมันยืดเข้าไปให้มัน
คุณวสันต์สวัสดีครับคุณอรไทยหนึ่งสองสามสี่นะฮะ
ย้ำๆเข้าไปเออ
แล้วมันเนียนๆยังไม่ซอส
ขอบคุณครับคุณมะลิวานีชิดนะนี่เสียงมา
เออ
สวัสดีทุกท่านนะครับในช่องนาย
คนละโต๊ะมัน
ยัน
โพธิ
มีโต๊ะ
กางเกงใน
ชาแนลนะฮะ
จานอันนั้นเลย
ขาดเลย
คุณฟ้ารุ่งนะอาอ้อยสวัสดีครับ
กางเกงในยังขาดเป้าอยู่แบบ
ไปนี่งับพุดเออ
อย่าปล่อยเลยคุณย่าเลย
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับตอนนี้
ปล่อยแล้ว
ก็มี
ปล่อยก็
จองไว้
เสื้อผ้าใบ
ดีดเลย
นี่แหละ
เสื้อผ้ามา
ปล่อยก็ดีดเลยล่ะ
เฟื่องบุญชู
อย่า
จองไว้
ไทยมันนอกเด้อ
ทิ้งฉันไว้กลางทางนะ
นายโพธิแล้วก็ยาชิอ๋อแต่ยาชิไม่ได้ไลฟ์สดนะยาชิอาชิเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
เอาได้การมัน บาทนี้ ต้องสิมัดเราเลยต้องเอาตัวนี้มัดสื่อนี่น้ำเดียว
แมน
ถ้างั้นมันสิรุด
วาวามาแล้วสวัสดีครับคุณวาวาสวัสดีครับคุณดวงเดือนสวัสดีครับคุณ
มาอยู่ก็ถึงว่าผู้ไทยเลยนะ
ว่าผู้ไทย
สาธนีมากดให้แล้วจ้ารับชมจากฮ่องกงจากอ๋อมาจากอ่านผิด
อืมเพราะว่าคุณย่ากับเป็นผู้ไทยน้ำกัน
เขาผู้ไทยคือเดียว
มาจากช่องแมงทับพูนอ่านในฮ่องกง
เอาเอาเอาห้ามห้ามตะพุดนะไปใน
คุณสาธนีนะขอบคุณครับมาแมมมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะรัช
เอาห้ามมาอีกเอามาทาง
มีเมียนมีเมียนตัวนี้
กรสวัสดีครับนะฮะ
ห้ามตะพูด
ขอบคุณนะคิดไม่ทำงานใช้เสียง
ตะพุดนี่ภาษา
เฮ้ยบันยำน่ะมันสิตกเด้เราก็ต้องเอาขั้นไว้จักน้อย
คุณนวลวานมาแล้วคุณบุกคุณประสิทธิ์สวัสดี
เดี๋ยวมันไหลลง
เอ้ยมันสิไหลลง
ครับคุณวันใจสวัสดีครับคุณตุ๊กบูมคุณนิตยา
มันไหลลงกับมันกับมาฆ่าตะพูดนี้
เออ
นะ
เอาบานี่
คุณสงกรานต์นะคุณเอเล่โมบายนะครับขอบคุณครับ
หาปล่อยประเทศไทย
ร้อยบาท
อ่ะ
อ่านข้อความ
ใครปล่อย
ยืนตรง
ก็อาจจะไม่ได้อ่านบ้างนะฮะเพราะว่า
ต้องกระโดดลง
เออเสียว
ทำงานอยู่นะฮะ
เออเอาขึ้นมาแล้วบัดนี้
เอาเอาปีนมาทางพี่ไม่ได้บ่อยู่พอเออได้เอาอย่ามันไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอามันนะวะเอาไป ลุย
ไปรอบบ้านลุง
มานี่
รอบบ้านลุง
อุปกรณ์เท่าไหร่ ใส่หลอดไฟเท่าเด็จอมาหรือเปล่า
บอก
นี่นี่
อยู่น้ำมือนะ
ไหน
ไหน
หลอดจะไม่ได้เอามาเลย
อ้าว เอากี่อัน
เอาไปเอาหลอดมาหน่อย
เอากี่ล้อ
อาร์ตคนดูตั้งสี่ห้าร้อยขอบคุณหลายๆครับผม
นายต้องตะโกนคนที่จะมา
มาแล้วบ่ มาเลย
มาแล้ว
เอฟ ซี มาแล้วบ่
เอาทีนี้ไปตรงไหนต่อล่ะทีนี้
มาเด้อนายโพธิอยู่ข้างหลังเด้อ
เหมือนเวลาตันช่องอะมันต้องตะโกน
ไม่
มาย่าจะถือนะเอากล้องเสียถ้าบ้านนอกหลายกล้องจ้ะ สองอันตกศูนย์พร้อม
มีอะไรอะนะ
ของเสือ
บอก
เดี๋ยวเสือถือเองเสือถือเอง
จะถือบอกเอาจะถือ